ลอนแบบนี้เป็นไงคะลอนสวยไหมคะเพื่อนๆ ไม่เส้นมันเล็กด้วยแล้วโครงสร้างผมมันมันมันแบบมันไม่ได้เป็นผลผมที่อ่ะถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะทำยังไงให้กับลูกค้า ดี ดิ เงาอ่ะเงาอ่ะ จากผมที่เมื่อกี้นี้ก่อนทำ โอ้ยเลิศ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 จนเลิศไปยันถึงสุพรรณละ เลิศมากเอาตรงๆอืม ตรง เลิศมาก โอ้ยถ้ามันได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวฉันไปล้างดูแล้วนะว่ามันมันเงาแบบอย่างนี้ โอเค โอเคเลยเฮอร์มาซี่ดีว่าของฉัน เสร็จแล้วนะคะงานของเราวันนี้ที่แก้ผมจากผมที่เป็นฝอยๆหงิกๆนะคะดูสิคะเอ่อ ผิดไปเลยผิดจากที่มากับตอนกลับนี่ เอ่อตอนมาเป็นเส้นหมี่ตอนกลับเป็นเส้นผมนะคะสิ่งที่พี่แต่ใช้ นี่ค่ะตัวนี้เลย ที ยู เชื่อมแกน แล้วก็เป็นเคราตินออร์แกนิกนะคะตัวนี้ Magic Master ช่วยกันนะคะเราแช่เชื่อมแกนก่อนแล้วก็ ดีว่ากับเฮอร์มาซี่นี่นะคะสองตัวนี้นะคะเป็นตัวทำให้ผมลื่นแล้วนิ่มนุ่มหอม ตัวนี้เงา ตัวนี้นิ่มลื่นตัวนี้เงานะคะแต่ตัวนี้ยังไม่มานะคะใจเย็นนิดนึง ตัวนี้เป็น argan oil ใส่ตอนหลัง สระผมเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่ตอนไดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่อีกรอบหนึ่ง argan oil ตัวนี้เป็น argan oil โมร็อกโกนะคะ นี่นะคะสิ่งที่พี่แต่ใช้ก็จะมีอยู่เท่านี้สำหรับหัวนี้นะคะ อืมสวยงามมาก